5 พฤษภาคม 2568 จะเป็นวันที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุมในเวลา 9:44 น.จะส่งผลอย่างไรให้เกิดกับชาวราศี มังกร ดาวเสาร์จะย้ายออกจากเรือนการเงินตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานั้น ชาวราศีมังกรมีผลกระทบในเรื่องการเงินมากที่สุด หลายๆท่านหาเงินยากลำบากติดขัดเรื่องเงิน หลังจากวันที่ 19 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินจะฟื้นดีขึ้น และจะดียาวไปอีก 2 ปีครึ่งเป็นอย่างน้อย จะเริ่มมีช่องทางในการหารายได้เพิ่ม ส่วนดาวราหูย้ายเข้าราศีกุม ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จะมีเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ ได้ต่อยอดทำธุรกิจเพิ่ม แต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินไม่ให้เกินกำลังตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระราหูหรือว่าดาวราหูนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคน ในดวงชะตาของเรานั้นต้องมีดาวราหูอยู่ในชะตาอยู่แล้ว ทุกๆคนต่างได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทั้งในด้านดีและร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการไหว้บูชาพระราหูนั้นจะทำให้เกิดโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานที่ท่านพึงหวังและพึงประสงค์ได้ เชื่อกันว่าการกราบไหว้พระราหูจะช่วยให้ท่านพ้นเคราะห์พ้นภัยต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ราหูได้ย้าย จองจุดเทียนบูชาดวงและจุดเทียนอธิษฐานขอพรเพื่อสืบดวงชะตาหนุนชะตาชีวิตให้มีโชคลาภ พ้นบาปเคราะห์ภัยพานทั้งหลายด่วนเทียนหนุนดวงชะตามีจำนวนจำกัด จองได้เลย ทักบ้านเขียวที่หน้าโปรไฟล์ 5 พฤษภาคม 2568 จะเป็นวันที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุมในเวลา 9:44 น.จะส่งผลอย่างไรให้เกิดกับชาวราศีกุม ดาวเสาร์จรเข้าทับเรือนการเงิน ดาวพฤหัสจรเข้าทับตำแหน่งรายได้เสริม โชคลาภ จึงทำให้ในช่วงเวลา 2 ปีครึ่งที่จะถึงนี้ คนที่เกิดราศีกุมจะมีการวางแผนงานที่เป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีมา support งาน มีรายได้เข้ามาดีกว่าเดิม ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีเมถุน ส่งผลให้การเงินของชาวราศีกุมอู้ฟู่ขึ้น การเจรจามีประสิทธิภาพที่ดี และราหูยังโคจรเข้ามาช่วย support ให้คนที่เกิดราศีกุมมีอำนาจในการบริหารงาน แต่ท่านต้องระวังในเรื่องของอารมณ์และการตัดสินใจโดยวู่วาม ตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระราหูหรือว่าดาวราหูนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคน ในดวงชะตาของเรานั้นต้องมีดาวราหูอยู่ในชะตาอยู่แล้ว ทุกๆคนต่างได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทั้งในด้านดีและร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการไหว้บูชาพระราหูนั้นจะทำให้เกิดโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานที่ท่านพึงหวังและพึงประสงค์ได้ เชื่อกันว่าการกราบไหว้พระราหูจะช่วยให้ท่านพ้นเคราะห์พ้นภัยต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ราหูได้ย้าย จองจุดเทียนบูชาดวงและจุดเทียนอธิษฐานขอพร เพื่อสืบดวงชะตาหนุนชะตาชีวิตให้มีโชคลาภ พ้นบาปเคราะห์ภัยพานทั้งหลาย ด่วนเทียนหนุนดวงชะตามีจำนวนจำกัด จองได้เลย ทักบ้านเขียวที่หน้าโปรไฟล์ 5 พฤษภาคม 2568 จะเป็นวันที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุม ในเวลา 9:44 น.จะส่งผลอย่างไรให้เกิดกับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษคะ พวกคุณเป็นคนที่เกิดราศีเดียวกันกับดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ดวงโลก มีการปรับเปลี่ยนเรื่องงาน บางท่านทำงานเดิม แต่ก็ต้องปรับตัว เพราะหน้าที่จะถูก up level ขึ้นไปอีก มีโอกาสได้สร้างรายได้ครั้งใหญ่จำนวนมาก รายได้จะเพิ่มขึ้น จากการที่ดาวราหูจะย้ายในครั้งนี้ ดาวการงานที่ย้ายเข้าเรือนวินาศนี้ สะท้อนให้เห็นข้อดีคือ ท่านจะมีการทำงานร่วมกับองค์กรใหญ่ หรือมีโอกาสขยับขยายกิจการการค้า หรือหน้าที่การงานของท่านให้ใหญ่โตและมีภาระที่มากขึ้นอีกนะคะ หรือจะมีทีมที่สามารถ support ท่านได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนราหูย้ายเข้าราศีกุม 1 ปีครึ่ง ชาวราศีเมษจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระราหูหรือว่าดาวราหูนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคน ในดวงชะตาของเรานั้นต้องมีดาวราหูอยู่ในชะตาอยู่แล้ว ทุกๆคนต่างได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทั้งในด้านดีและร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการไหว้บูชาพระราหูนั้นจะทำให้เกิดโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานที่ท่านพึงหวังและพึงประสงค์ได้ เชื่อกันว่าการกราบไหว้พระราหูจะช่วยให้ท่านพ้นเคราะห์พ้นภัยต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ราหูได้ย้าย จองจุดเทียนบูชาดวงและจุดเทียนอธิษฐานขอพร เพื่อสืบดวงชะตาหนุนชะตาชีวิตให้มีโชคลาภ พ้นบาปเคราะห์ภัยพานทั้งหลาย ด่วนเทียนหนุนดวงชะตามีจำนวนจำกัด จองได้เลย ทักบ้านเขียวที่หน้าโปรไฟล์ 5 พฤษภาคม 2568 จะเป็นวันที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุม ในเวลา 9:44 น.จะส่งผลอย่างไรให้เกิดกับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคะ จุดเด่นของชาวราศีพฤษภคือ ตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์พวกท่านจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าทับเรือนการเงินของคุณ และเป็นการให้คุณกับชาวราศีพฤษภ และในปลายปีมีเกณฑ์ว่าหลายๆท่านอาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ ราหูจรทับเรือนการงาน คนที่ทำงานออนไลน์ งานในวงการบันเทิง ความสวยงาม อินฟลูเอนเซอร์ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะได้ย้ายเข้าเรือนราภะอีกด้วย เรียกว่าชาวพฤษภนั้นจะมีดวงดีถึง 3 เด้งด้วยกัน นับว่าเป็นปีที่ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสได้โดดเด่นในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียวนะคะ และอิทธิพลของดาวราหูที่มีต่อพวกท่านนั้น จะคงความศักดิ์สิทธิ์ไปอีก 18 เดือนต่อจากนี้ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระราหูหรือว่าดาวราหูนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคน ในดวงชะตาของเรานั้นต้องมีดาวราหูอยู่ในชะตาอยู่แล้ว ทุกๆคนต่างได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทั้งในด้านดีและร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการไหว้บูชาพระราหูนั้น จะทำให้เกิดโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานที่ท่านพึงหวังและพึงประสงค์ได้ เชื่อกันว่าการกราบไหว้พระราหูจะช่วยให้ท่านพ้นเคราะห์พ้นภัยต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ราหูได้ย้าย จองจุดเทียนบูชาดวงและจุดเทียนอธิษฐานขอพร เพื่อสืบดวงชะตาหนุนชะตาชีวิตให้มีโชคลาภ พ้นบาปเคราะห์ภัยพานทั้งหลาย ด่วนเทียนหนุนดวงชะตามีจำนวนจำกัด จองได้เลย ทักบ้านเขียวที่หน้าโปรไฟล์